สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง JustYou Series ช่องที่จะนำพาคุณไปชมซีรีส์สนุกๆแบบฟินๆ วันนี้แอดจะมาสปอยซีรีส์จีนเรื่อง ตามให้ทันแล้วฉันจะบอกรักเธอ แต่ก่อนจะไปรับชมแอดขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ ไปรับชมซีรีส์สนุกๆกันได้เลยค่ะ เริ่มเรื่องมาที่สนามแข่งรถสนามหนึ่งชายผมทองคนนี้เขาชื่อว่าเซินหนาน เขาถูกเจียงปัวท้าแข่งรถ เพราะเจียงปัวเขาแค้นเซินหนานมาก ถ้าเขาไม่ได้เซ็นสัญญากับฉางกูเซินหนานก็อย่าหวังว่าจะได้เซ็น แล้วเขาก็ชนท้ายเซินหนาน เพื่อให้เซินหนานมาร่วมงานแถลงข่าวไม่ได้ ทางด้านนางเอกของเรื่อง เธอชื่อเซินอี้เป็นน้องสาวฝาแฝดของเซินหนาน พอเธอเห็นว่าพี่ชายได้รับบาดเจ็บ เธอก็คิดว่าไม่ได้การล่ะ การแข่งรถเป็นความฝันของพี่ แล้วอีกอย่างเธอก็เป็นนักแข่งรถ แถมยังหน้าตาเหมือนพี่ไม่มีผิด แค่เธอปรากฏตัวในงานแถลงข่าว ข่าวลือของพี่ชายเธอก็จะหายไป จากนั้นนางเอกก็เปลี่ยนแปลงตัวเองทุกอย่างให้เหมือนพี่ชายเลยจ้า และแล้วก็ถึงวันแถลงข่าวเปิดตัวคนในทีมฉางกู ซึ่งมีหลีซูเป็นผู้จัดการทีม หลีซูก็แนะนำสมาชิกในทีมให้ทุกคนได้รู้จัก ซึ่งหมายเลขหนึ่งคือชายแว่นดำคนนี้ เขาชื่อกู้อี้เฉินเป็นพระเอกของเรื่องส่วนหมายเลขสองก็คือนางเอกในนามของเซินหนาน นางเอกก็เดินมาอย่างเท่เลย จะว่าไปลุคนี้ก็เข้ากับเธออยู่นะ แต่พอเธอเดินมาถึงเวที จู่ๆเธอก็หงายท้องซะงั้น แต่ดีนะที่พระเอกดึงเธอไว้ ทางด้านกู้เสียนปูของพระเอก เขาก็ต่อว่าอี้เจียงเรื่องที่ไม่ดึงตัวพระเอกให้มาทำงานกับเขา ให้ไปทำงานกับบริษัทคู่แข่งทำไม จนอี้เจียงที่ได้ยินไม่พอใจมาก เขาอุตส่าห์ทุ่มเททำงานเพื่อบริษัทขนาดนี้ ทำไมปู่ถึงเอาแต่นึกถึงพระเอกล่ะ ในคืนนั้นนางเอกก็ไม่พอใจมาก ที่เธอต้องเป็นรูมเมทกับพระเอก เธอจึงบอกเขาว่าถ้ามีห้องว่างเธอจะรีบย้ายออกทันที แล้วนางเอกก็นอนแบบไม่อาบน้ำ พระเอกที่เหม็นก็ขอฉีดน้ำหอมในห้องหน่อยละกัน นางเอกบอกนายบ้าหรือเปล่า พระเอกบอกก็ฉันเหม็นน่ะ นางเอกเลยดึงปลั๊กโคมไฟทิ้งทั้งสองอันเลย พระเอกถามไม่เห็นรู้ไงว่าฉันอ่านหนังสือ นางเอกบอกก็ฉันจะนอน นางเอกนี่มีเอาคืนด้วยนะ หลายวันต่อมาพอนางเอกตื่นเธอก็งงมาก เธอมานอนกอดพระเอกได้ยังไงเนี่ย เธอจึงค่อยๆดึงตัวออก แล้วรีบไปนอนที่เตียงตัวเองเลย พระเอกถามนายจะรีบวิ่งเร็วขนาดนั้นทำไม นางเอกถามแล้วเมื่อคืนฉันไปนอนเตียงนายได้ยังไงย่ะ พระเอกบอกเมื่อคืนเธอทรมานฉันมาก แล้วภาพก็ย้อนไปคืนก่อน นางเอกเธอดื่มเยอะมากจนเมา พระเอกเห็นเธอเดินเซ เขาเลยช่วยประคองเธอไว้ และจะพาเธอกลับห้องด้วยกัน แต่นางเอกกลับอ้วกใส่พระเอกซะงั้น หมดกัน พระเอกจะช่วยดีไหมเนี่ย แต่สุดท้ายเขาก็พานางเอกกลับมาห้องจนได้ แถมนางเอกยังไปแอบมองเขาตอนอาบน้ำอีก นางเอกที่ได้ยินแบบนั้นเธอก็อายมาก นี่เธอทำอะไรลงไปเนี่ย บ่ายวันนั้นพระเอกก็มาหาปู่ที่บ้าน ปู่ก็ขอร้องให้เขากลับมาทำงานที่บริษัท แต่พระเอกเขาไม่ทำ เพราะยังไงอี้เจียงก็ดูแลบริษัทได้ดีอยู่แล้ว ปู่บอกแต่ฉันสร้างบริษัทมาเองกับมือ แกจะให้คนแซ่ซางมาดูแลได้ยังไง พระเอกบอกผมกับอี้เจียงก็เป็นลูกชายแท้ๆของพ่อเหมือนกัน ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย ปู่บอกไม่ได้ ยังไงแกก็ต้องมารับช่วงต่อ แต่พระเอกไม่ทำมา ปู่เลยไล่ให้เขากลับไป ทางด้านอี้เจียงพอเขาได้ยินว่าปู่ไม่ยกบริษัทให้เขา เขาก็แค้นปู่มาก เขาอุตส่าห์ทำเพื่อบริษัทขนาดนี้ ปู่ยังไม่เห็นว่าเขาดีอีก จากนั้นภาพก็ย้อนไปเมื่อ สิบห้า ปีก่อน แม่ของอี้เจียงได้มาขอร้องปู่ให้เธอได้อยู่ต่อ แต่ปู่ไม่ให้เธออยู่ ส่วนอี้เจียงอยู่ได้ไม่มีปัญหา แม่อี้เจียงก็ถามว่าทำไมล่ะ ฉันรักลูกชายคุณโดยไม่มีเงื่อนไข แต่คุณกลับให้เขาไปแต่งงานกับผู้หญิงที่ไม่ได้รัก เพื่อผลประโยชน์ของบริษัท ปู่ก็ไม่สนใจคำพูดที่แม่อี้เจียงพูดเลย เขาได้แต่ไล่เธอออกไป วันต่อมาโค้ชได้มาเตือนพวกคนในทีมว่า หากสมรรถภาพทางกายไม่ถึงมาตรฐาน จะไม่มีโอกาสสัมผัสแม้แต่ประตูรถ จากนั้นทุกคนก็มาฝึกออกกำลังกายกันอย่างหนักหน่วง อยู่มาวันหนึ่งขณะที่นางเอกออกกำลังกาย เธอก็รู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว โค้ชเลยเดินมาถามเธอว่าช่วงนี้คบอยู่กี่คน นางเอกบอกไม่ได้คบนะ โค้ชบอกหรอ ทำไมผมรู้สึกว่าร่างกายคุณถูกเขย่าจนหมดแรงแล้วล่ะ นางเอกที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกอายมาก เธอเลยมาฝึกวิ่งอย่างหนัก แต่ร่างกายของเธอมันไม่ไหวจริงๆอ่ะ เพราะเธอเป็นผู้หญิง เธอเลยล้มลงไปนอนกับพื้น พระเอกที่เห็นก็รีบช่วยพยุงเธอไปทำแผล วันต่อมานางเอกก็รีบมาซ้อมแต่เช้า พระเอกที่มาเห็นก็ถามเธอว่าบ้าหรือเปล่า เธอซ้อมหนักแบบนี้จะทำให้ตัวเองแย่นะ นางเอกบอกฉันไม่ยอมแพ้นายหรอก ฉันจะซ้อมจนกว่าฉันจะได้เข้าร่วมการแข่งขัน พระเอกที่ห้ามไม่ได้เขาก็ซ้อมไปกับเธอด้วย หลังจากนั้นมาทั้งสองคนก็ซ้อมกันอย่างหนัก และแล้วก็มาถึงวันทดสอบสมรรถภาพ วันนี้นางเอกเธอทำได้ดีมาก และในที่สุดเธอก็ผ่านการคัดเลือกจ้า นางเอกที่ดีใจก็กอดพระเอกใหญ่เลย วันต่อมาพี่หลี่ซูได้พาพระเอกนางเอกมาดูรถที่ใช้ในการแข่งขันในฤดูกาลนี้ พวกช่างก็บอกให้ทั้งคู่ลองขับหน่อย ระหว่างนั้นจางหยางก็มาบอกว่าฉันขับเอง พระเอกที่เจอหน้าเขาก็จ่อยเลย อี้เจียงบอกพระเอกว่า พี่ให้จางหยางเซ็นสัญญาเข้ามาในทีมต้าหยวน นายไม่ถือสาใช่ไหม เพราะที่ขาของเขาบาดเจ็บก็เพราะนาย พระเอกบอกผมไม่ถือ ต่อมาพระเอกที่อารมณ์ไม่ดีเขาก็มาขับรถในสนามแข่ง พี่หลีซูบอกนางเอกว่า เมื่อก่อนพระเอกเกิดอุบัติเหตุในช่วงการออกตัว ทำให้รถชนกันหลายคัน จางหยางเป็นหนึ่งในนักแข่ง หลังจากรถชนเขาบาดเจ็บสาหัสมาก ทำให้ไม่สามารถแข่งต่อได้ เขาจึงถูกไล่ออกจากทีม ดูท่าตอนนี้ต้าหยวนจะใช้จางหยางมาจัดการพระเอกแน่ วันต่อมาพระเอกกับนางเอกก็เริ่มซ้อมกันในสนามเลย หลังซ้อมเสร็จพี่หลี่ซูก็เดินมาบอกว่า ตามข้อมูลวันนี้ พระเอกเบรกได้ไม่แม่นยำ ความเร็วในการหมุนไม่ถึง นี่ไม่ใช่มาตรฐานของนายเลย ฉันไม่สนว่าเป็นเพราะอะไร แต่ถ้านายยังไม่รีบแก้ไขแล้วก็ ฉันว่านายรีบถอนตัวไปซะ อย่าให้ต้องขายหน้าเลย ฟู่ชวนบอกแต่กลยุทธ์การเข้าพิทสองคันของเราประสบความสำเร็จมากนะ ฟางฉือก็ขอเวลาจากหลี่ซูหน่อย หลี่ซูบอกแต่การแข่งขันมันรอไม่ได้แล้วไง ฟู่ชวนเลยพาหลี่ซูออกไปสงบสติอารมณ์ ทางด้านพระเอกในคืนนั้นเขาก็เครียดเรื่องการแข่งรถมาก ตอนนี้จิตใจเขาไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ในหัวของเขามีแต่ภาพอุบัติเหตุครั้งก่อน จังหวะที่พระเอกจะเดินข้ามถนน เขาก็ไม่ได้มองรถจนเกือบถูกรถชน ดีนะที่นางเอกมาช่วยเขาไว้ได้ทันเวลา ดีนะที่นางเอกมาช่วยเขาไว้ได้ทันเวลา พระเอกก็ขอบใจนางเอกมาก แล้วเขาก็เดินกลับไปที่พักคนเดียว นางเอกที่เป็นห่วงก็เดินตามหลังเขามา พระเอกบอกนายไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ฉันไม่ได้เป็นอะไร นางเอกบอกถึงฉันจะไม่รู้ว่าอะไรทำให้นายเป็นแบบนี้ แต่นายจำไว้นะว่าเราเป็นทีมเดียวกัน ขอแค่นายอยากเล่า ฉันอยู่ตรงนี้เสมอ พระเอกที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกดีขึ้นมาหน่อย วันต่อมาพระเอกกับนางเอกก็มาลองซ้อมขับรถกันแบบเป็นเกม โค้ชที่เห็นพระเอกทำได้ไม่ดี เขาก็บ่นพระเอกใหญ่เลย นางเอกเลยพาเขามาผ่อนคลายด้วยการเล่นเกมในห้าง ก่อนกลับนางเอกก็ชวนพระเอกเล่นเกมแข่งรถ พระเอกบอกได้สิ แต่ถ้าใครแพ้ต้องทำตามคำสั่งของผู้ชนะนะ นางเอกบอกได้เลย แต่พอแข่งเสร็จนางเอกเธอดันแพ้จ้า พระเอกเลยให้เธอกลับไปซักผ้าให้เขาด้วย นางเอกก็ทำนะคะ หลังเธอซักผ้าเสร็จ พระเอกก็เข้าไปอาบน้ำ นางเอกที่เห็นว่านี่เป็นโอกาสที่ดี เธอเลยรีบเอาเสื้อผ้าวิ่งไปอาบน้ำที่ห้องน้ำหญิงเลย จังหวะนั้นพี่หลี่ซูก็มาเห็นพอดี เขาจึงเรียกนางเอกมาต่อว่า ถ้าคนอื่นเห็นเขาว่าเธอเป็นผู้หญิงจะทำยังไง นางเอกก็ใช้สเต็ปอ้อนแบบเดิม จนพี่หลี่ซูใจอ่อนยอมให้อภัย จังหวะนั้นฟางฉือก็มาได้ยินพอดี ทำให้ตอนนี้เขารู้แล้วว่านางเอกเป็นผู้หญิง วันต่อมาฟางฉือจึงทำโจ๊กมาให้นางเอกแต่เช้า พระเอกถามแล้วไหนของฉันล่ะ ฟางฉือบอกนายก็ไปตักเองสิ ทำให้พระเอกงงมาก ทำไมฟางฉือถึงแปลกไปนะ ต่อมาฟางฉือก็มาขอร้องให้พี่หลี่ซูสลับห้องนอนเถอะ เขาอยากนอนกับนางเอกน่ะ พอดีฟู่ชวนกรนดังมาก เขาไม่อยากนอนกับฟู่ชวน หลี่ซูที่ได้ยินก็งงเลย ปกติฟู่ชวนไม่นอนกรนนี่ ทำไมฟางฉือถึงมาพูดแบบนี้นะ หรือว่าเขาจะไปรู้อะไรมา ทางด้านนางเอกกับพระเอก คู่นี้ก็ออกกำลังกายกันอย่างหนักเลย จังหวะซิทอัพคือหน้านางเอกกับพระเอกใกล้กันมาก แอดเห็นแล้วฟินสุดๆเลยอะ คืนนั้นพอกลับมาถึงห้อง นางเอกก็เปิดดูหนังรัก พระเอกเลยมาดูด้วย พอถึงซีนจูบนางเอกก็รีบเปลี่ยนช่องเลย แต่พระเอกเขาเปลี่ยนกลับเพราะเขาอยากดูเรื่องนี้ จากนั้นเขาก็ถามนางเอกว่าเคยมีแฟนไหม นางเอกถามแล้วนายล่ะ พระเอกก็ให้เธอเดา นางเอกบอกนายต้องเคยมีอยู่แล้ว เพราะนายหล่อซะขนาดนั้น พระเอกบอกดีนะที่เธอเป็นผู้ชาย ถ้าเธอเป็นผู้หญิงต้องหลงรักฉันหัวปักหัวปั๊มแน่ เช้าวันต่อมาพระเอกที่ตื่นมา เขาก็มามองดูหน้านางเอกว่าเธอใช้ครีมอะไรนะ ทำไมผิวเธอถึงดีจัง จากนั้นพอนางเอกตื่น ทั้งคู่ก็พากันมาวิ่ง แต่ฟางฉือก็เข้ามาแทรกกลาง ทำให้พระเอกงงมาก ฟางฉือทำแบบนี้เหมือนกำลังจีบสาวอยู่เลย และแล้ววันแข่งรถก็มาถึง ก่อนแข่งนางเอกเธอได้ติดสติกเกอร์ให้กำลังใจไปที่เสื้อของพระเอก ส่วนพระเอกเอาสติกเกอร์ติดไว้ที่หมวกกันน็อกของนางเอกเหมือนกัน ซึ่งหมายความว่าต่างคนต่างเป็นกำลังใจให้กันนะ พอถึงเวลาแข่งขัน จางหยางเขาก็คอยหาเรื่องพระเอกในสนามแข่งตลอดตลอด หลี่ซูที่เห็นท่าไม่ได้การ เลยบอกให้นางเอกช่วยหน่อย และนางเอกก็ช่วยสุดความสามารถ จนพระเอกชนะได้ที่หนึ่งไปครอง ส่วนนางเอกเธอได้ที่สอง หลังแข่งเสร็จพระเอกก็ชวนนางเอกมากินไอติมคลายเครียด แต่ระหว่างนั้นจู่ๆประจำเดือนนางเอกก็มา นางเอกเลยขอตัวไปซื้อลูกอมก่อน แต่จริงๆเธอไปซื้อผ้าอนามัย พอนางเอกออกมาจากร้านสะดวกซื้อพระเอกก็ไม่อยู่แล้ว เพราะเขาถูกพวกจางหยางลากมาจัดการ นางเอกที่ตามมาเห็นเธอก็รีบมาช่วย และขู่พวกจางหยางว่าเธอแจ้งตำรวจไปแล้วนะ ซึ่งจังหวะนั้นมันก็มีเสียงรถตำรวจมา พวกจางหยางจึงรีบหนี แต่ที่แท้เสียงนั้นไม่ใช่รถตำรวจจ้า แต่มันคือเสียงจากรถของลุงที่ขายของ นางเอกก็ขอบคุณลุงมากที่มาช่วย พอกลับมาถึงห้องนางเอกก็ทำแผลให้พระเอก และเธอก็ต้มบะหมี่ให้เขากินด้วย เรียกได้ว่าดูแลดีทุกอย่างเลย หลายวันต่อมาพระเอกกับนางเอกก็ on tour ไปแข่งกันทุกสนามแข่ง และทั้งคู่ก็ชนะทุกสนามเลยจ้า เก่งมากๆ มีอยู่วันหนึ่งพระเอกที่รู้สึกว่าเหมือนเขาจะชอบนางเอกละ เขาเลยอ่านหนังสือวิธีทดสอบว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง นางเอกที่มาเห็นก็ถามว่าอ่านอะไรย่า ทำไมดูมีพิรุธจัง ฉันขอดูหน่อยสิ พระเอกก็ไม่ให้ นางเอกเลยรีบเข้าไปแย่ง จนทั้งคู่พลาดท่าจูบกันซะงั้น นางเอกถามนายจูบฉันทำไม พระเอกก็ไม่ตอบ เพราะว่าเขากำลังตกใจอยู่ นางเอกเลยจูบกลับไปอีกหนึ่งที เพื่อไม่ให้ตัวเองเสียเปรียบ แล้วเธอก็รีบไปนอนที่เตียงเลย พระเอกที่ทำอะไรไม่ถูกเขาก็รีบปิดไฟนอนทันที วันต่อมาพระเอกเอาตลบหน้านางเอกตลอด ในตอนกลางคืนนางเอกก็ชวนพระเอกไปกินข้าวด้วยกันกับคนในทีม แต่พระเอกบอกเขาไม่ไป ทำให้นางเอกงงมาก เขาเป็นอะไรของเขาเนี่ย วันต่อมานางเอกที่อึดอัดใจ เธอจึงเอาเรื่องนี้มาเล่าให้พี่หลี่ซูฟังว่า มีเพื่อนคนหนึ่งช่วงนี้เธอสนิทกับผู้ชายคนหนึ่งมาก ฝึกด้วยกัน เจอหน้ากันทุกวัน ผู้ชายคนนี้ดูแลเธอดีมาก เพื่อนฉันเลยรู้สึกดีกับผู้ชายคนนี้ แต่เธอไม่แน่ใจว่าผู้ชายคนนี้รู้สึกยังไงกับเธอ พี่หลี่ซูถามเรื่องนี้มันเรื่องของเธอกับพระเอกหรือเปล่านางเอกถามพี่รู้ได้ไงย่ะ หลี่ซูบอกเรื่องนี้มันชัดมาก ว่าแต่พวกเธอสองคนไปถึงขั้นไหนกันแล้ว นางเอกบอกก็แค่จุ๊บกันเฉยๆ หลี่ซูบอกเหรอจ๊ะ แต่สถานการณ์ตอนนี้เธอเข้าใจดี การแอบอ้างครั้งนี้ไม่ใช่แค่ช่วยพี่ชายของเธอ แต่ยังช่วยตัวของเธอเองด้วย ถ้าเธอทำได้ดี เธอก็จะสามารถพิสูจน์ได้ว่าผู้หญิงก็สามารถแข่งรถได้เหมือนกัน แต่ถ้าหากเธอทำล้มเหลว เธอจะไม่ได้อะไรสักอย่างเลยนะ นางเอกบอกฉันรู้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นมานางเอกก็หลบหน้าพระเอกมาตลอด อยู่มาวันหนึ่งฟางฉือได้ทำบัวลอยมาให้นางเอกกิน นางเอกเห็นว่าหน้าฟางฉือเลอะแป้ง เธอจึงเช็ดแป้งที่หน้าให้เขา ซึ่งจังหวะนั้นพระเอกก็มาเห็นพอดีทำให้เขาหึงหนักมาก เขาจึงเรียกนางเอกไปคุยข้างนอก นางเอกบอกนายมีอะไรก็พูดมา พระเอกบอกฉันอยากบอกนายว่า ฉันจะไม่ฝึกแล้ว นางเอกถามนายเป็นอะไรอ่ะ นี่เรากำลังแข่งกันอยู่นะ มีเรื่องอะไรสำคัญกว่าการฝึกอีกหรอ พระเอกบอกฉันกำลังบอกนาย ไม่ได้ขอความเห็นใจจากนายนะ แล้วเขาก็เดินหนีไปเลย ทางด้านนางเอกพอเธอกลับมาถึงห้อง ก็มีคนส่งชุดและรองเท้ามาให้เธอ เขาเขียนข้อความว่าสันอีที่รัก พรุ่งนี้เจอกันที่ภัตตาคารหลงนะ นางเอกก็งงเลยใครส่งมานะ หรือว่าจะเป็นพี่หลี่ซู วันต่อมานางเอกจึงแต่งตัวสวยไปที่ภัตตาคารเลย แต่คนที่เธอเจอกลับเป็นฟางฉือ นางเอกถามนายรู้ได้ไงว่าฉันเป็นผู้หญิง ฟางฉือบอกวันนั้นฉันได้ยินเธอคุยกับพี่หลี่ซูในห้องน้ำน่ะ แต่ฉันรับรองว่าจะไม่บอกใครเด็ดขาด นางเอกก็โอเค ระหว่างนั้นพระเอกก็มาที่ร้านนี้เหมือนกัน ฟางฉือเลยต้องรีบเอาตัวไปบังนางเอกไว้ พระเอกที่เห็นฟางฉือมากับผู้หญิงเขาก็โล่งใจไปที ที่ฟางฉือชอบผู้หญิงไม่ใช่นางเอก แต่พระเอกหารู้ไหมว่าผู้หญิงที่นั่งอยู่คือนางเอกจ้า จังหวะนั้นรุ่นพี่ที่พระเอกนัดก็มาพอดี พระเอกเลยพารุ่นพี่ไปนั่ง นางเอกที่ได้ยินเสียงว่าพระเอกนัดผู้หญิงมา เธอก็หึงหนักมาก ทำไมพระเอกถึงทำแบบนี้กับเธอล่ะ เธอจึงดื่มอย่างเยอะ ทำให้ฟางฉือที่เห็นรู้เลยว่านางเอกต้องชอบพระเอกแน่ วันต่อมานางเอกที่คิดดีแล้ว เธอจึงบอกพี่หลี่ซูว่า เธออยากย้ายกลับไปอยู่บ้านน่ะ หลี่ซูบอกแต่บ้านนายอยู่ไกลมากนะ นางเอกบอกพี่ไม่ต้องห่วงฉันหรอก ฉันโตแล้วสบายมาก พี่หลี่ซูบอกงั้นก็ได้ ทางด้านพระเอกพอเขากลับมาที่ห้องแล้วไม่เจอของนางเอก วันต่อมาเขาจึงมาวิ่งข้างเธอ แล้วถามเธอว่าทำไมต้องย้ายออกไปด้วย นางเอกบอกการแข่งขันเหลืออีกไม่กี่สนามแล้ว ฉันอยากฝึกให้เต็มที่ พระเอกถามฉันรบกวนการนอนของนายหรอ นางเอกบอกฉันรบกวนนายต่างหาก พระเอกบอกไม่ใช่สิ ฉันทำอะไรผิดไปหรือเปล่า ทำไมเธอต้องหลบหน้าฉันด้วย นางเอกบอกใครหลบหน้าก่อนกันแน่ ไม่ใช่นายหรอกหรอ ฉันจะบอกนายให้นะ เราเป็นแค่เพื่อนร่วมทีมกัน ไม่ใช่ของใช้ของนาย ฉันอยากไปไหนก็ได้ หลังจากนั้นมาเวลานางเอกเจอพระเอก ทั้งสองคนก็ทำตัวเหมือนไม่รู้จักกัน ไม่ทักไม่คุยอะไรกันทั้งนั้น ได้แต่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดในคืนนั้นฟู่ชวนและฟางฉือที่เห็นพระเอกเศร้า เขาเลยมาชวนพระเอกดื่ม พระเอกก็ไม่ดื่ม เขาเอาแต่เศร้าอยู่อย่างนั้น ฟู่ชวนบอกมันจะยากอะไร ถ้าคิดถึงก็โทรไปสิ พระเอกจึงรีบโทรไปหานางเอกเลย แล้วเธอก็รับด้วยนะคะ พระเอกบอกฉันอยากชวนเธอไปกินข้าวน่ะ เธออยากกินอะไร นางเอกบอกกินหม้อไฟละกัน ทำให้ฟางฉือที่ได้ยินแบบนั้นอกหักไปเลยจ้า จากนั้นพระเอกก็มากินหม้อไฟกับนางเอกเลย แถมเขายังสั่งเหล้ามาดื่มด้วยพอกินหม้อไฟไปได้สักพัก พระเอกก็ดื่มจนได้ที่ เขาเลยไปนั่งข้างนางเอกแล้วบอกว่า วันนี้ฉันมีความสุขมากที่ได้กินข้าวกับนาย นายย้ายมาอยู่กับฉันเถอะนะ ฉันขอร้องล่ะ แล้วเขาก็อ้อนนางเอกอยู่อย่างนั้น จนมีมือดีถ่ายรูปไว้ได้ หลังกินหม้อไฟเสร็จนางเอกก็ต้องพาพระเอกมาส่งที่ห้อง เพราะว่าเขาเมามาก จังหวะที่นางเอกกำลังพยายามจับให้พระเอกนอนดีๆ พระเอกก็กอดแขนเธอแล้วบอกว่าเซินหนาน ฉันชอบนายมาก ในใจของฉันมีแต่นาย ถ้านายเป็นผู้หญิงจะดีแค่ไหนกันนะ นางเอกก็บอกเขาไปว่าที่จริงเธอเป็นผู้หญิง แต่พระเอกก็หลับไปซะแล้ว เช้าวันต่อมาพระเอกก็ทำอาหารตอบแทนที่นางเอกแบกเขากลับมาห้อง นางเอกบอกอร่อยมากเลย พระเอกบอกงั้นเธอก็ย้ายมาอยู่นี่สิ ฉันจะได้ทำให้กินทุกวัน อีกอย่างเมนูไม่ซ้ำด้วยนะ นางเอกบอกงั้นต้องดูอารมณ์ฉันก่อน พระเอกถามทำไมย่ะ นางเอกบอกก็นายเคยว่าว่าฉันโรคจิตไง นายจำไม่ได้แล้วหรอ พระเอกบอกงั้นเอางี้ เธอต่อยฉันได้เลยนางเอกบอกฉันไม่ต่อย ฉันจะปล่อยนายไปง่ายๆแบบนี้ไม่ได้หรอก พระเอกบอกฉันรู้ว่านายต่อยฉันไม่ลง นายย้ายกลับมาเถอะนะ นางเอกก็ทำเฉย ต่อมาพระเอกก็ตามตื้อนางเอกอยู่อย่างนั้น เพราะเขาอยากอยู่กับเธอจริงๆ จนพี่หลีซูมาเห็น เขาเลยมาแซวนางเอกซะหน่อย ว่าโดนตื้อขนาดนี้จะย้ายมาอยู่ไหม นางเอกก็เขินไปสิ วันต่อมาพระเอกกับนางเอกก็ฝึกกันอย่างหนัก พอถึงตอนอาบน้ำพระเอกก็ชวนนางเอกอาบน้ำด้วยกัน แต่เขาบอกล้อเล่นน่ะ และให้นางเอกอาบก่อน นางเอกก็ถือโอกาสนี้บอกความจริงกับพระเอกว่าเธอเป็นผู้หญิงนะ แต่พระเอกไม่ได้ฟัง เพราะว่าเขาออกไปหยิบผ้าเช็ดตัวให้เธอ เขามาจังหวะที่นางเอกถามนายไม่โกรธฉันใช่ไหม พระเอกถามทำไมฉันต้องโกรธเธอด้วยล่ะ ฉันรู้ตั้งนานแล้ว นางเอกที่ได้ยินแบบนั้นก็สงสัยว่า หรือวันนั้นที่เธอบอกเขาว่าเธอเป็นผู้หญิงเขาได้ยินนะ เธอเลยถามเขาว่านายรู้แบบนี้ นายยังจะอยากอยู่ห้องเดียวกับฉันอีกหรอ พระเอกถามแล้วทำไมฉันถึงไม่อยากอยู่ห้องเดียวกับเธอด้วย แล้วสรุปเธอจะย้ายมาอยู่กับฉันไหม นางเอกบอกไม่บอกหรอก ซึ่งคำตอบนี้พระเอกก็พอรู้แหละ ว่ายังไงนางเอกก็ต้องย้ายมาอยู่กับเขา เขาเลยหยอกล้อเธอโดยการบีบแก้มเธอออกมาจากห้องน้ำ พอนางเอกเห็นว่าคนในทีมเห็น เธอก็บอกให้พระเอกหยุดทำเดี๋ยวนี้ พระเอกที่เขินก็รีบเดินหนีไปเลย ในตอนกลางคืนพี่หลีซูก็เตรียมเซอร์ไพรส์ไว้ให้นางเอกด้วย เป็นโชว์เต้นจากคนในทีมนั่นแหละ นางเอกที่เห็นก็ชอบมาก พอจบการแสดงแล้ว พระเอกก็ถือเค้กมาอวยพรวันเกิดให้นางเอกอย่างหล่ออ่ะ เพราะวันนี้เป็นวันเกิดของเธอ แถมพระเอกยังทำสร้อยข้อมือให้นางเอกเป็นของขวัญวันเกิดด้วย อารมณ์แบบสร้อยข้อมือคู่ เพราะพระเอกก็มีเหมือนกัน โหพ่อคุณจะหวานเกินไปแล้ว แบบนี้จะไม่ให้นางเอกชอบยังไงไหว วันต่อมาพระเอกก็โทรปลุกให้นางเอกตื่นแต่เช้า วันนี้เขาจะพาเธอไปเที่ยว เขารออยู่หน้าบ้านนะ พอนางเอกรู้ว่าพระเอกมารอเธอ เธอก็ไปจุ๊บเขา แล้วดึงเขามารอเธอในห้องเลย โห นางเอกไม่ค่อยอยากได้พระเอกเลยนะ ออกตัวแรงเวอร์ จากนั้นทั้งสองก็ไปนั่งเล่นที่ริมชายหาด นางเอกถามพระเอกว่ารักแรกของนายเป็นยังไงหรอ พระเอกบอกเขาผมสั้น หุ่นไม่ดี หน้าตาก็ธรรมดา นางเอกถามแล้วพวกนายเคยจูบกันไหม พระเอกบอกเคยสิ นางเอกที่งอนก็กระเถิบออกห่าง พระเอกถามหึงหรอ นางเอกบอกเปล่า ฉันแค่รู้สึกว่านายหลายใจไปหน่อย มีรักแรกแล้วจูบกันเลย สองวันต่อมาฉันได้ยินมาว่า นายอยู่กับเทพธิดาด้วยย่า พระเอกบอกนั่นรุ่นพี่ฉัน ฉันไปหาเธอเพื่อปรึกษาเรื่องอะไรนิดหน่อย นางเอกถามแล้วตอนนี้นายมีคนที่ชอบแล้วหรือยัง พระเอกบอกมีสิ รักแรกของฉันคือนายไง ฉันคิดดีแล้วไม่ว่าคนอื่นจะมองยังไงฉันก็ไม่สน เพราะฉันชอบนายจริงๆ นางเอกบอกฉันก็ชอบนายเหมือนกัน แล้วเธอก็จุ๊บแก้มเขาไปหนึ่งที วันต่อมานางเอกก็ตัดสินใจกลับมาอยู่กับพระเอก แต่พอเธอมาถึงพระเอกก็ไม่อยู่แล้ว แถมยังทิ้งสติกเกอร์ที่เธอเคยให้ไว้ด้วย ระหว่างนั้นฟางฉือก็วิ่งมาบอกนางเอกว่าพระเอกออกจากทีมไปแล้วว่านางเอกก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้น คืนนั้นนางเอกที่เศร้า เธอก็มาร้องไห้กับพี่หลีซู ส่วนพระเอกที่แอบมองอยู่เขาก็ยิ่งเจ็บใจยิ่งกว่า เพราะว่าเขาไม่ได้อยากออก แต่ที่เขาต้องออก เพราะเมื่อคืนมีคนส่งรูปตอนเขาอยู่กับนางเอกมา แล้วเตือนว่าถ้าเขาไม่ยอมออกจากทีม นางเอกจะต้องเสียหายไปกับเขาด้วย พระเอกจึงต้องจำใจออกจากทีมทันทีวันต่อมาพี่หลีซูก็เรียกพระเอกมาคุยว่าสโมสรไหนดึงตัวนายไป พระเอกบอกไม่มี แล้วก็โชว์รูปที่คนส่งมาให้เขา พร้อมกับบอกว่าเขาจำเป็นต้องปกป้องนางเอก เธอเป็นนักแข่งรถที่ยอดเยี่ยม และเป็นคนสำคัญของเขาจากนั้นพระเอกก็จัดงานแถลงข่าว อี้เจียงก็ส่งซิกให้นักข่าวถามประเด็นสำคัญ ว่าที่พระเอกออกจากทีมเพราะมีความสัมพันธ์คลุมเครือกับนักแข่งในทีมใช่ไหม นางเอกก็บอกว่าใช่ ซึ่งวันนี้นางเอกเธอแต่งตัวเป็นสาวเปรี้ยวแซ่บมาก เธอบอกกับทุกคนว่าเธอชื่อเซินอี เป็นน้องสาวฝาแฝดของเซินหนาน พระเอกที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจมาก นางเอกเธอเป็นผู้หญิงเหรอเนี่ย ส่วนทางด้านพี่หลีซู เธอก็ไปชี้แจงกับนักข่าวว่า ทีมรถแข่งช้างกูเซ็นสัญญากับเซินอีตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ครึ่งปีก่อนเซินหนานนำบันทึกการฝึกของเซินอีมาหาฉัน เพื่อทำความฝันการแข่งรถของน้องสาวให้เป็นจริง เขาเป็นฝ่ายขอโควต้าให้เซินอีเอง ฉันก็เลยให้โอกาสผู้หญิงได้เข้ามาทำตามความฝัน เพราะกีฬานี้ไม่ใช่แค่ผู้ชายเท่านั้นที่ทำได้ แต่ผู้หญิงก็ทำได้เช่นกัน พระเอกที่รู้ความจริงแบบนั้นเขาก็รับไม่ได้ที่นางเอกหลอกเขา เขาจึงขับรถหนีไปเลย แถมเขายังทำสร้อยข้อมือขาดที่พื้นอีก ทำให้นางเอกที่มาเห็นเสียใจมาก วันต่อมาฟางฉือที่เห็นพระเอกทำกิริยาไม่ดีกับนางเอก เขาจึงเรียกพระเอกมาคุยว่า เขาก็ชอบนางเอกเหมือนกันนะ พระเอกบอกนายมันแย่ นายรู้ว่าเธอเป็นผู้หญิงแล้วทำไมไม่บอกฉัน ฟางฉือบอกก็นายผลักเธออยู่ตลอด แล้วจะไม่ให้คนอื่นชอบด้วยงั้นหรอ พระเอกบอกฉันไม่เคยผลักเธอเลย เรากินอยู่ด้วยกัน นอนด้วยกันมาตั้งแต่แรก ฉันเองก็เคยสงสัยว่าเธอเป็นผู้หญิง แต่ไม่มีใครบอกฉันเลย ตอนนี้ฉันสับสนมาก ฟางฉือบอกมันไม่มีอะไรต้องสับสนเลยนะ ไม่ว่าเธอจะแต่งตัวเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ไม่ว่าเธอจะผมสั้นหรือผมยาว เธอก็คือเธอ นายลองกลับไปคิดเอาเองละกัน ส่วนฉันจะไปสารภาพรักกับเซินอี จากนั้นฟางฉือก็นัดนางเอกมาบอกรักจริงๆ แต่นางเอกบอกเธอชอบพระเอกอะฟางฉือบอกไม่เป็นไร ขอแค่เขาได้บอกชอบเธอเขาก็โอเคแล้ว วันต่อมานางเอกเอาสร้อยข้อมือของพระเอกที่หักมาซ่อม เพราะเธอเชื่อว่าความรักของเธอกับพระเอกสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ จากนั้นนางเอกก็ไปจัดดินเนอร์ใต้แสงเทียนที่บ้านพระเอก และบอกเขาว่าขอโทษนะ ความจริงฉันควรจะบอกเรื่องที่ฉันเป็นผู้หญิงให้เร็วกว่านี้ วันนั้นฉันเก็บสร้อยข้อมือของนายได้ที่ลานจอดรถ ฉันคิดว่าความรักของเราจะเป็นไปไม่ได้ เหมือนกับสร้อยที่มันขาด แต่ฉันซ่อมได้แล้ว หมายความว่าความรักของเราจะมีโอกาสซ่อมแซมได้เหมือนกันหรือเปล่า จากนั้นนางเอกก็เดินเอาสร้อยข้อมือไปคืนพระเอก และบอกเขาว่าจดหมายฉบับนี้ นายกลับห้องไปค่อยอ่านนะ ไม่ว่านายจะโกรธหรือเกลียดฉัน ฉันยอมรับมันหมดเลย พระเอกก็อ่านมันตรงนั้นเลยจ้า แล้วเขาก็ดึงนางเอกมากอด พร้อมกับบอกเธอว่าขอโทษนะฉันมันไม่ดีเอง ฉันไม่เข้าใจสถานการณ์ของเธอ เธอให้อภัยฉันได้ไหม นางเอกก็พยักหน้า หลังจากวันนั้นมาชีวิตของพระเอกกับนางเอกก็หวานกันจนเลี่ยน เอะอะจูบตลอดด่าทำเอาพี่หลีซูที่เห็นอิจฉาตาร้อนแล้วนะ ต่อมาระหว่างที่พระเอกนั่งเดทกับนางเอกอยู่นั้น เขาได้ข่าวว่าปู่กำลังเข้าผ่าตัด เขาจึงรีบมาดูที่โรงพยาบาล แม่บ้านบอกต้องโทษฉัน ปู่เป็นโรคหัวใจอยู่แล้ว แต่เขาไม่ให้ฉันบอกใคร ฉันเลยไม่กล้าบอกให้คุณชายทั้งสองได้ทราบ พระเอกที่ได้ยินแบบนั้นก็เสียใจมาก ส่วนทางด้านอี้เจียง เขาที่คิดว่านี่เป็นโอกาสทองของเขา เขาเลยเรียกบอร์ดบริหารทุกคนมาประชุมว่า ตอนนี้อาการป่วยของคุณปู่หนักมาก ไม่รู้ว่าจะฟื้นตอนไหน แต่ว่าต้าหยวนไม่มีประธานไม่ได้ ฉะนั้นเราจำเป็นต้องใช้ข้อบังคับฉุกเฉิน เพื่อเลือกประธานคนใหม่ในวันพรุ่งนี้ หวังว่าทุกท่านจะช่วยโหวตให้ผมนะครับ ทางด้านนางเอกตอนนี้ก็มีคนต่อว่า ว่าเธอทำผิดกฎในการแข่ง เพราะเธอเป็นผู้หญิง นางเอกจึงจัดงานแถลงข่าวเพื่อตอบคำถามทุกคน เธอถามทุกคนว่า เพศนี่ถือเป็นมาตรฐานในการแข่งรถหรอ ฉันคิดว่าไม่ใช่นะ ฉันว่าความสามารถและทักษะคือสิ่งที่สำคัญมากที่สุดต่างหาก แล้วเธอก็เดินออกไปอย่างเท่ ส่วนนักข่าวที่ฟังก็รู้สึกว่านางเอกพูดดีมาก พวกเขาจึงปรบมือให้เธออย่างดัง วันต่อมาขณะที่บอร์ดบริหารกำลังยกมือโหวตให้อี้เจียงเป็นประธาน พระเอกก็มาพอดี อี้เจียงบอกนายมาทันเวลาพอดีเลยนะ จะได้มาเป็นสักขีพยานให้พี่ ปู่ก็เดินเข้ามาถามว่าสักขีพยานอะไร จากนั้นปู่ก็ให้ทุกคนออกไปให้หมด อี้เจียงก็พูดความในใจกับปู่เลย ว่าเขาทำเพื่อบริษัทตั้งมากมาย ทำไมปู่ถึงไม่เห็นความดีของเขาเลยอะ อะไรอะไรปู่ก็จะยกให้แต่พระเอก ปู่ถามแกรู้ไหมทำไมหลายปีมานี้ ฉันถึงมีอคติกับแกตลอด เพราะนิสัยของแกไง แกเร่งรัดที่จะประสบความสำเร็จ ใจคด ฉันคิดว่าถ้าฉันให้ต้าหยวนกับแก ไม่ช้าก็เร็วต้าหยวนจะต้องพังเพราะแกแน่นอน ฉันเลยขวางแกทุกอย่าง อี้เจียงบอกโอเคครับ งั้นผมจะเป็นฝ่ายไปเอง ปู่บอกเดี๋ยว นี่คือหุ้นทั้งหมดของบริษัทย่อยแห่งหนึ่งของต้าหยวน ฉันโอนเป็นชื่อแกเรียบร้อย แกทำตัวให้ดี สำนึกในความผิด และเปลี่ยนเป็นคนใหม่ให้ปู่ได้เห็นนะ พอตกกลางคืนนางเอกเธอได้ถูกจางหยางจับตัวไป จากนั้นจางหยางก็ส่งรูปนางเอกและ location มาให้พระเอก พระเอกที่เห็นเขาก็เป็นห่วงนางเอกมากจึงรีบไปช่วยเธอเลย แต่พอเขามาถึงจางหยางก็ให้ลูกน้องจัดการพระเอกแบบไม่ยั้ง ระหว่างนั้นตำรวจก็มาพอดี เพราะพระเอกได้แจ้งตำรวจไว้ จางหยางจึงรีบพาพวกหนีเลย จากนั้นพระเอกก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล ส่วนนางเอกที่ไม่ได้เป็นอะไรมาก วันต่อมาเธอก็มาแข่งรถตามความฝันของเธอ และในที่สุดนางเอกก็ชนะจ้า เธอจึงรีบเอาความสำเร็จนี้มาบอกพระเอกที่โรงพยาบาลเลย จากนั้นนางเอกก็มาหาพี่ชายต่อ เธอบอกกับเขาว่าเธอคิดถึงเขามาก พี่รีบฟื้นขึ้นมาเถอะนะ หลายวันต่อมาพระเอกก็ชวนนางเอกมานั่งเล่นที่ริมชายหาด เขาบอกเธอว่าเขารู้ตั้งนานแล้วว่าเธอเป็นผู้หญิง เพราะเท้าเธอเล็กแถมยังทาเล็บอีก มีใครบ้างที่ดูไม่ออก นางเอกก็ถามพระเอกว่า นายคิดว่าฉันควรไว้ผมยาวไหม พระเอกบอกแล้วแต่เธออะ เพราะเธอจะเป็นยังไงฉันก็ชอบเธอหมดเลย พระเอกนี่ปากหวานมาก นางเอกเลยจุ๊บไปหนึ่งทีสองปีต่อมาตอนนี้นางเอกเธอไว้ผมยาวเป็นสาวสวยเลย นางเอกก็ถามพระเอกว่า ฉันควรเรียกนายว่านักแข่งหรือประธานกู้ดีล่ะ เพราะตอนนี้นายเข้าไปเป็นประธานของต้าหยวนแล้ว พระเอกบอกเธอจะเรียกอะไรก็ได้หมดแหละ จากนั้นเขาก็คุกเข่าขอเธอแต่งงาน นางเอกที่เห็นแบบนั้นก็ร้องไห้เลย แล้วภาพก็ตัดมาที่สนามแข่ง เพราะนางเอกบอกพระเอกว่าถ้านายตามฉันทัน ฉันก็จะแต่งงานกับนาย โอ้ย นางเอกนี้เล่นตัวด้วยนะ และเรื่องราวก็จบลงอย่าง happy ending ซีรีส์ก็จบลงแล้วนะคะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ แอดฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะ ขอบคุณค่ะ